สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ 21 นะคะ <laughs> เมื่อวาน day ที่ 20 เนาะ วันนี้ 21 แล้วกับเส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่ 3 นะคะ นิตาไปเรียนรู้จากผู้นำหลักแสนของระบบ TSW มาค่ะ TSW เป็นระบบขายของออนไลน์ที่มีครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ ครูออกมาเป็นผู้ให้การใช้ชีวิต โดยการยึดหลักของการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ กฎวิทยาศาสตร์นี้น่ารู้กันทั่วโลกนะคะ ใครใช้ก็เห็นผลค่ะ พิสูจน์กันไม่ได้นอกจากคุณเรียนรู้และลงมือทำค่ะ วันนี้ผู้นำหลักแสนคนนี้นะคะ รับราชการค่ะ ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการมา 20 ปีค่ะนะคะทำไมถึงกระโดดเข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด มีอยู่คำหนึ่งค่ะว่า การที่เราเกิดมาไม่ได้ใช้ชีวิตเหนื่อยๆหนักๆแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะ การที่เรารับผิดชอบตัวเอง การที่เราลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองค่ะ ครูสิตานะคะ รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานด้วยความเบิกบานค่ะนำธุรกิจนะคะ สู่100 ล้านได้ตั้งแต่ 7 เดือนแรก แล้วเธอก็เกษียณตัวเองค่ะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวและผู้คนมากมายทั่วโลกนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รอดค่ะ การที่เกษียณตัวเองได้ตั้งแต่ 7 เดือนแรกคือใช้ชีวิตแบบไม่มีกังวลนะคะ ถ้าเขาตายเขามีเงินให้ครอบครัว100 ล้าน ประกัน100 ล้าน คุณว่ามันโคตรดีขนาดไหนอะคุณใช้ชีวิตในทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าวันนี้กับพรุ่งนี้มันจะมีไหมนะคะ คุณอาจจะหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นมาเลยในวันพรุ่งนี้ถามตัวเองกลับไปค่ะ ว่าคุณเหลืออะไรไว้ให้คนข้างหลังบ้าง โอ๊ยถ้าฉันตายไปนะ ก็มีคนทำงานศพฉันเองแหละ แต่ถามว่าวันนี้มีเงินให้เขาทำงานศพเราไหม การที่เราบอกว่าเดี๋ยวคนก็เผาฉันเองแหละ มันเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะ มันเป็นการทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังเขารับผิดชอบค่ะ วันนี้ถ้าคุณยังไม่ลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเอง หรือว่ารับผิดชอบให้ชีวิตนี้ได้สร้างคุณค่าให้กับผู้คน การที่เราดึงคนเข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเป็นมหาบุญค่ะทำให้เขารอดชีวิตทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้มีงานทำทำให้เขาเกิดการความคิดมีแนวคิด มีความรู้สึกหรือว่ามีการใช้ชีวิตแบบใหม่ ๆ ที่ไม่ใช่รูปแบบเดิม คุณลองสังเกตดูว่าชีวิตคุณที่ผ่านมานะคะ 20 ปี 30 ปี ชีวิตคุณไปถึงไหนแล้ว ครูบอกให้ดูรุ่นพี่ค่ะ เมื่อรุ่นพี่ของคุณมีชีวิตแบบไหน คุณทำงานอะไรอยู่ปัจจุบันนี้ คุณก็จะมีชีวิตเหมือนรุ่นพี่ค่ะ เช่นเดียวกัน TSW ต้องดูรุ่นพี่ค่ะ ผู้นำหลักแสนหลักล้านเดินชนกันตายนะคะ นั่นคือวิธีที่คุณควรจะเข้ามาเรียนรู้ค่ะ